สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ เราก็ มารอใส่บาตรนะคะ ในเช้านี้ค่ะ ก็มีนะคะ ของหวานนะคะ อาหารด้วย เดี๋ยวรอ พระ เพื่อนก็เดิน ไปนู่นนะคะ ทางบ้านยายอุ่นเดี๋ยวรอขากลับ มาถึงไหนแล้วพ่อ อ๋ออีกไกลนะคะ มาดูนะคะทุกคนเนี่ย ป้าศักดิ์ไม่เคยซื้อละมันก็ซื้อมาดูคุณป้านี่ บ้านห้วยหวด ละมันอะไรก็เอา มันมีอะไรนะ89แล้วก็ละมัน พวงเพชรแต่พวงเพชรนะมันหมดแล้ว มัดละ50นู่นนะนี่ โอ้อันนี้เหี่ยวก็มี
เขาไปตัดเอา โอ้ เอาไปกู้ชิเด้อ
แซม
เดี๋ยวไม่ตายแล้วแดดป่านนี้เนาะมันก็
มันแดด
แล้วอันเลยก็ บอตลี่รอดเลยที่ตลาด
เอเลี่ยนก็กินด้วยโอ้ยเคี้ยวได้หรือเปล่าเอ้ากลืนเลยเหรอ โอ้ต้องเคี้ยวหน่อย <laughs> กลืนเลยพ่อ ดูกลืนลึดเลยเอ้ามาแล้วมาแล้วโอ้โหมาแล้ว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 
นั่ง นั่ง
ฉลาดนะนี่นั่งนะนี่ถ้าใครไม่นั่งอย่าให้กิน
นั่ง นั่ง
เอาไม่นั่งเลยเอ้าอ้วนไม่รู้จักนั่งไม่ให้กิน
นั่ง นั่ง
สองคนเขานั่งแล้วนั่นน่ะ
นั่ง
รู้ความ
นั่ง
ไม่ยอมเลย
นั่ง
ได้ นั่นแหละถ้าไม่นั่งอย่าให้กินนะพ่อ อ้าวตอนนี้รอนะคะตอนนี้รอ ในระหว่าง รอพระนะคะขากลับก็ แจกขนมก่อนนะคะเฮ้ยน่ารักเชียว
อย่าไปแยกน้องไง
อย่าแย่งอย่าแย่ง นั่งเท่ากันแล้วนี่ แม้นหมดเลย3 ตัว
กลืนอย่ากลืน
เคี้ยวก่อน
<laughs> ให้นั่งบอกให้กิน
ตอนนี้ก็จะนั่งไม่ลุกไปไหนเลยแล้ว ถ้ารถผ่านก็ไม่เห่า เพราะว่าอยากจะกินไง <laughs>
ก้างเลย
ก้างรีบเกิน เอ้า เอ้า
จักจามจักหยังก็ได้เนาะ
หมดแล้วยัง
พระยังไกลอยู่เหรอ
อ๋อ ยังไกลอยู่ เอเลี่ยนก็เรียนแบบพี่ๆนะคะทุกคน
จามจิ้วๆเลย
นั่งมองปิบๆด้วยตา <laughs> อ้าว <laughs> เอาขยับเข้า <laughs>
อ้าวหมด
ดูพ่อไปล้างมือก็ตามไปนะนั่น ตามไปทุกตัวเลย น้ำแรงอยู่ อันนี้เป็น ชวนชมนะคะ ของคุณแม่ไม่ได้ออกไปเลย อันนี้เป็นใบหมดแล้วค่ะนี่ น้ำเต็มอ่าง อ้าววิ่งไปไหนแล้วคราวนี้ไม่ได้กินแล้ววิ่งแล้วเนาะ
โอ้ไก่ไปนอนนี่เอ้ย ยางเด้บ้านนี้รถ สาลีมันไก่แล้วโอ๊ยจะเป็นก็ได้มือเอาแล้วเนาะ เอเลี่ยนมาแล้วแล้ว
นี่นะคะ มานั่งรอกินอีกแล้ว มานั่งรอกินอีกแล้ว เอาหนูหอยก็มา ออกนานู่นละ นี่นะคะเดี๋ยวเราก็ออกไปทุ่งนากันค่ะ บ้านไร่ภูหลวง เอเลี่ยนไปด้วยนะคะ สวัสดีหน่อยลูกดีครับก่อนโอ้ ดีครับ ขึ้นรถไปกับ พ่อกับแม่แล้ว สนใจงงอันนั้นนะ ไอ้ตาดูสิตาน่ะ อะไรติดเนี่ย เดี๋ยวก็ถึงแล้ว เดี๋ยวเราไปเอาน้ำมันลงกันนะคะ
ต้นเป็นใบแล้ว
<laughs> นี่นะคะ FC พอดีได้ละมันมานะคะ เดี๋ยวเราไปปลูกดูก่อน อันนี้ซื้อมามัดละ50 บาทนะคะ เพื่อที่จะเอาไปแซมเนาะ ก็พอดีผ่านไปตลาดก็เลยเห็น ที่ตลาดก็เลยซื้อมานะคะ อันนี้ละมัน89นะคะ ไปแซมลองดูก่อนว่ามันจะได้เยอะขนาดไหน ก็คงจะประมาณนี้นะคะ ละมัน สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก FC ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็ขอสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ